อันนี้เป็นทางเข้าวัดนะครับ สวยงามเลยครับ ประดิษฐ์ประดอสวยงาม สวัสดีครับนี่เป็น ทางเข้านะครับ วัดถ้ำพญานาคนะครับ วัดป่าศรีมงคลวรารามนะครับ อยู่ที่เทศบาลนะครับตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับนี่เป็นทางเข้าวัดนะครับ นี่ครับ สวยงาม เข้ามาแล้วเย็นมากเลยนะครับโอ้ มีองค์ปู่พญานาคนะครับ ประดับประดอยได้สวยงามมากประณีตมากครับ เข้ามาแล้วเย็น สวยงามมากครับ เป็นพญานาคหมดเลยนะครับเป็นถ้ำ เย็นสบายครับเป็นองค์ปู่พญานาคครับ <coughs> ท่านหล่อมากนะครับ ยอดเลย สาธุ พา เที่ยวชมนะครับ ในถ้ำนะครับที่ประดิษฐ์ประดอ องค์ปู่พญานาคนะครับ อนุโมทนาสาธุ ทำนี้เป็นหินย้อยนะครับ ระฆังตรงนี้นะครับจะเป็น กองกังวานนะครับใครที่เข้ามาก็สามารถ กระดิ่งนะครับสั่นกระดิ่งระฆังได้นะครับเพื่อ กองกังวานนะครับให้มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับตามความเชื่อนะครับ สวยมากครับ นี่เป็นภายในถ้ำนะครับ อยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ เราก็จะมีองค์ พญานาคนะครับ แต่ละรูป เหมือนนะครับ สวยงามมากครับ สาธุสาธุ เข้ามาแล้วเย็นสบายมากครับ พอแล้วเข้ามาก็จะมีองค์พระประธานใหญ่นะครับ ทางด้านนี้เป็นองค์พระประธานใหญ่นะครับ องค์พระประธานนะครับสาธุ แล้วก็ข้างๆนี้จะเป็นองค์ปู่พญานาคแล้วก็มี พระภิกษุสงฆ์นะครับนั่งรอสังฆทานจากญาติโยม สวยงามมากครับสาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ